ลิซ่าแบล็คพิ้งตอนนี้นะครับเดินทางถึงฝั่งอย่างปลอดภัยแล้ว และแฟนคลับก็ถือว่าประทับใจและตั้งตารอมากเลยนะครับว่าลิซ่าเนี่ยจะไปทำอะไรบ้าง และพี่จีซูกับโปสเตอร์ Snowdrop Official นะครับได้ออกมาแล้ว ถือว่าเป็นโปสเตอร์อย่างเป็นทางการอันแรกนะครับสำหรับเรื่องนี้ สวัสดีครับทุกคนก็หลังจากรอคอยมาหลายชั่วโมงนะครับลิซ่าเนี่ยตอนนี้ ตัวเธอนั้นก็ได้ทำการถึงที่ประเทศฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ลิซ่า
แต่ก็อย่างที่เห็นแหละครับเธอนั้นน่าจะลงมาไม่ได้ เพราะว่าตัวลิซ่านั้นนะครับต้องบินไปที่เมืองอื่นต่อ นั่นก็เลยทำให้แฟนคลับนั้นต้องรอไปอีกนิดนึง ซึ่งจนมาในที่สุดเนี่ยลิซ่าก็มาถึงแล้ว
Oh no.
ประมาณนี้นะครับสรุปว่าในที่สุดเนี่ยตอนนี้ลิซ่าก็ได้เจอกับคุณแม่แล้ว เชื่อว่าแฟนคลับทุกคนนะครับคงรู้สึกดีที่เห็นลิซ่าเนี่ยอยู่กับแม่ เพราะว่าก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับเธอนั้นไม่ได้เจอแม่มานานแล้วพอได้เห็นภาพแบบนี้มันเลยดูอบอุ่นมากๆ และเหล่าแฟนคลับที่ไม่ได้อยู่ที่นู่นนะครับก็ได้ถามแฟนคลับที่นู่นว่าอากาศที่นู่นตอนนี้มันเป็นยังไงมันดีไหมซึ่งแฟนคลับที่นู่นก็ได้บอกว่าอากาศตอนนี้เนี่ยมันดีเลย ฝนตกนั้นก็ได้หยุดไปนานแล้วด้วย
Bye bye. Bye.
เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเหล่าแฟนคลับนะครับก็ยืนยันแล้วว่าลิซ่านั้นถึงเมืองนีสที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับอย่างปลอดภัยและมีความสุข เพราะว่าก็อย่างที่เห็นนะครับลิซ่าเนี่ยโบกมือให้แฟนๆตลอดเลย หลายคนนะครับก็ขอให้ลิซ่าเนี่ยกลับไปพักผ่อนอย่างเต็มที่ และก็ทำงานอย่างเต็มที่ในประเทศฝรั่งเศสอย่างมีความสุขด้วยเช่นกันนะครับโอเคครับแล้วเรื่องต่อมาเนี่ยมาพูดถึงซีรีส์ Snowdrop ของพี่จีซูกันบ้าง หลังจากที่เพิ่งผ่านมาไม่นานนี้นะครับได้มีทีเซอร์แบบวิดีโอออกมา ซึ่งก็ถือว่าเป็นทีเซอร์ที่สั้นมากๆเลยนะครับแต่ก็เหมือนว่าได้มีการยืนยันจากสื่อต่างๆว่าตัวซีรีส์ Snowdrop ของพี่จีซูเนี่ยจะมีกำหนดการฉายในช่วงปลายปีนี้เลยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปแหละครับยังไม่มีการยืนยันว่าจะฉายในเดือนไหนหรือว่าวันไหน จนมาถึงในตอนนี้ล่าสุดในที่สุดนั้นโปสเตอร์ของ Snowdrop นะครับก็ได้ออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว เรียกได้ว่าน่าจะเป็นโปสเตอร์แรกเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้เป็นฉากที่คุณแฮอินกับพี่จีซูนะครับได้เต้นรำด้วยกันในฉากหลังของปาร์ตี้ Open House นะครับที่เหมือนทุกคนเนี่ยจะไปกันหมดแล้วเหลือแค่พวกเขาสองคนเท่านั้นเอง และแค่โปสเตอร์มายังไม่พอนะครับยังมีการยืนยันด้วยว่าจะฉายในเดือนธันวาคม ในปี 2021 นะครับหรือก็คือปีนี้ สรุปข่าวดีก็คือปีนี้เนี่ยเราจะได้เห็นซีรีส์ของพี่จีซูเลย ถึงแม้นะครับจะอยู่ในเดือนสุดท้ายของปีเลย แต่ก็ยังไงเดือนนี้เนี่ยก็คือเดือนตุลาคมแล้ว ถือว่าเป็นการรอที่อีกไม่นานมากสำหรับเรื่องนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้แอมก็ขอตัวลาไปก่อน ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ